อากาศเย็นจังเลย อากาศสดชื่น เย็นสบาย เจ้าไทเกอร์ ไลออน เดินเล่นกับพี่แขก แล้วก็จะมีพี่แดงด้วย พี่แดงก็มาด้วย ส่วนพี่ฉาบไม่มา อ้าว ไป อ้าว ตามลูกพี่ไป ไปเลย อ้าว ไปเลย ลูกพี่ อ่า ลูกพี่ไปแล้ว ลูกน้องตามไป โอ้ แล้วลูกแม่ออยจะไปยังไงอะเนี่ย โอ้ ไปไม่ได้ ดูสิ อ่า ลูกพี่แดง พี่แดงไป เมื่อกี้เห็นพี่เจ้าอี้มาเดี๋ยวเมื่อกี้น่ะ พี่อี้มาแวบๆ อ้าว พี่แดงไป ลูกพี่ไปเลย เออ ไป รู้มองดีคัก กินข้าวเสร็จแล้วก็พากันวิ่งเล่น ดูน้องด้วยนะ ดูน้องด้วยเด้อ เจ้าไลออน ถอดเสื้อออกแล้วครับ แม่ออยอยู่บนเนิน แม่ออยไม่ลงไปหรอก พี่ฉาบไม่มา ช่วงนี้พี่ฉาบกับพี่แขกไม่ค่อยลงรอยกัน พี่แขกชอบแง้งพี่ฉาบ นั่นไง ไลออน ไหนไทเกอร์ เกอร์ ไทเกอร์ อย่าไปไกลลูก อย่าไปไกล มานี่ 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 แขกอย่าพาน้องไปไกลลูก อย่าไปแถวบ้านเขา มานี่ มานี่ เร็ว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  สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เด็กๆมาทักทายพี่พี่ เอฟ ซี ยามสายค่ะ เกือบเที่ยงแล้ว พวกผมมาเดินเล่นแถวทุ่งนาครับ กินข้าวเสร็จแล้ว จะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็น มาลูกมาแล้ว พี่แดงกำลังกินหญ้า เป็นต้นข้าวอ่อน เอามา ไทเกอร์ ไทเกอร์ อย่าไปไกล พากันเดินเล่น มาลูกมาเร็วมา มา แม่ออยอยู่บนเนิน บนสวน เด็กๆลงไปข้างล่าง เมื่อกี้พี่เจอี้ก็มานะคะ มาเล่นกับน้องๆแป๊บเดียว ก็ไปแล้ว พี่เจอี้นี่จะเป็นอินดี้อินดี้ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มีโลกส่วนตัว แล้วก็บังคับจิตใจไม่ได้ด้วย อยากมาก็มา อยากไปก็ไป เอาที่สบายใจ พี่เจอี้ <laughs> นี่นะคะ มาลูกมา อย่าไปไกล ถ้าพี่ฉาบจะแอบมานะคะ ถ้าพี่ฉาบมาก็จะแอบมา ช่วงนี้พี่แดงกับกล้วยแขกเขาเป็นบัดดี้กัน เขาซีกัน เขาไปไหนเขาไปด้วยกัน เพราะเจ้าแขกชอบไปจบพี่แดง แล้วก็ไม่ให้เจ้าฉาบอยู่ใกล้พี่แดงด้วย แต่ถ้าพี่ดิ๊กอยู่เนี่ย พี่ดิ๊กจะตามใจกล้วยฉาบ ตอนนี้พี่ดิ๊กไม่อยู่ กล้วยฉาบก็เลย ไม่มีคนโอ๋ก็เลยติดแม่ออย ไปไหนก็ติดแม่ ดูนะคะ ดูดู ดูเจ้าไทเกอร์อ้อนพี่ อ้อนพี่แดง พี่นะคะ วันนี้น้องๆของดิ๊กน้อยกับตาเพชรก็มาเล่นที่บ้านแม่ออย พากันมาปีนรั้ว ปีนประตูบ้าน จะเข้ามา พอกินอาหารเสร็จพากันวิ่งกลับ <laughs> เอาอาหารไปเทไว้ให้ที่บ้านด้วย เวลาเขาคิดถึงเขาก็มานะคะ เขาจะเข้ามาแต่เขาไม่มาอยู่ เข้ามาเล่น มาเล่นแล้วเขาก็กลับมาเล่นกับพี่ๆ แต่ดีที่พี่แดง พี่โจอี้ พี่แขก พี่ฉาบไม่ไม่ทำอะไรน้อง อาจจะมีแบบ เอ่อ แง่งๆบ้างนะคะ แต่ว่าไม่กัดน้อง นี่นะ พี่น้องเขาก็จะอยู่ด้วยกัน ตามธรรมชาติ วันนี้เจ้าแขกหนีทวดมานะคะ หนีทวดมา ทวดอยู่คนเดียวนะวันนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องรีบกลับบ้าน ที่บุรีรัมย์ตอนนี้อากาศก็หนาวๆเย็นๆนะคะ กำลังสบายอากาศกำลังดีเลย ที่นี่จะเป็นวิถีชีวิตของต่างจังหวัดนะคะ ที่ต่างจังหวัดที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีทุ่งนา อบล้อมนะคะ มีทุ่งนา กว้างใหญ่ เด็กๆก็จะวิ่งเล่น ถึงฤดูที่ เอ่อ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะปล่อยวัวให้มากินหญ้า เนี่ยพี่ พี่ พี่ พี่เขาก็พากันมาละ เล่นกันเบื่อแล้วก็ขึ้นมาละ นี่นะคะเอาเรียงคิวกันมา เอาตามกันมา ไทเกอร์ล่ะ ไทเกอร์อ้าว แล้วบอกว่าเร็วๆไทเกอร์ชักช้าอยู่ได้ เอ็งนี่ช้ากว่าคนอื่นเลย มาเร็วๆ พอเล่นเบื่อแล้วก็จะขึ้นมาบนสวนนะคะมาเล่นบนสวน เจ้าไทเกอร์นี่ไม่กลัวพี่ๆเลยไม่กลัวเลย อยากเล่นกับพี่อยากซีกับพี่ นะคะอยากซี อยากเล่นกับเขา วันนี้พี่แขกได้กระดิ่งใหม่นะคะ พี่แขกได้กระดิ่งใหม่กับพี่ฉาบ ส่วนพี่แดงแม่ออยไม่ได้ใส่ให้พี่โจอี้ไม่ใส่ให้เพราะว่าทำหายบ่อยนะคะทำหายบ่อย แล้วก็เขาชอบเอ่อวิ่งเล่นโลดโผน นะคะค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยรักษาของไม่เหมือนน้องนะคะไม่เหมือนแขกกับฉาบนะคะ หายพี่แดงใส่ไปกี่อันก็หาย ว่าไงคะ ว่าไงลูก สวัสดีพี่ เอฟ ซี ยังสวัสดีครับ ไลออนสวัสดีพี่ เอฟ ซี ครับ เอ็นดูไลออนด้วยนะครับ ไทเกอร์ไทเกอร์สวัสดีพี่ เอฟ ซี กันเลยสวัสดีครับ เด็กบ้านทุ่ง เด็กบ้านทุ่งผมผมเป็นเด็กสายฮาครับ <laughs> มีความสุขเหรอลูก หนูมีความสุขมากเลยมาอยู่กับธรรมชาติ มาอยู่กับธรรมชาติ คิดดื้อคิดเล่นอะคิดดื้อคิดเล่นอะคิดดื้อคิดเล่นอยากเล่นนะคะอยากเล่น พี่แดงพี่แดงกำลังเข้าฌาน <laughs> อ่ะพี่ดูพี่แขกดิอ่ะดูพี่พี่แขกนั่งหล่อแล้ว พี่แขกนั่งหล่อได้ทุกที่ ไปเซลพี่แขกแล้ว พี่แขกนี่นั่งหล่อได้ทุกที่เลย นั่งตรงไหนก็หล่อเนาะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ยังสวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมหลานทวดครับ ผมชื่อกล้วยแขกหลานทวดครับวันนี้ผมออกมาเดินเล่นกับน้องๆที่สวน นะคะ ผมหล่อไหมครับ อืมบักขี้ดื้อเนี่ย ถึงหล่อก็ดื้อนะนี่มึนด้วยช่วงนี้ชอบแง้งฉาบ ชอบแง้งฉาบ เรากัดไข่ฉาบหรือเปล่าบอกแม่สิ ฮะเรากัดไข่ฉาบหรือเปล่า ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานก็เลยไม่รู้ แต่ทำไมฉาบกลัวกลัวหนูอะ ฮะ หนูแอบกัดไข่ฉาบหรือเปล่า หืม อืม เห็นแบบนี้เนี่ย นักเลงนะเนี่ยนักเลงคุมซอยเลย ให้พี่ๆดูหน่อยดิให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูดิเนี่ยนักเลงคุมซอยเลย ใช่ไหม กลัวที่ไหนไม่เคยกลัวอะไรเลย เจ้าแขงไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะไม่กลัวอะไรเลย แต่เจ้าฉาบนี่จะขี้กลัว ติดแม่ลูกแง่ ชิลมากครับผมมานั่งที่สวน เนี่ยมาดูปลาด้วยมาดูปลา พาพี่ๆมาดูปลาด้วยเนี่ยสระปลาที่บ้านของแม่ออยนะครับ น่ะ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  น่ะน่ะน่ะเข้าไปแย่เขาอยู่แล้วอันนี้เป็นสระปลาพอเพียงนะคะสระปลาพอเพียงของบ้านแม่ออยแต่ไม่เคยได้กินนะคะไม่เคยได้กินปลาเลยนั่งดูปลานั่งชมวิว นั่งชมวิวปลาเห็นเขาโผล่หัวขึ้นมาก็ ธรรมชาติมีความสุขนะคะ เห็นเขาว่ายน้ำคุยกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมีความสุข ก็ไม่ได้เอาเขาขึ้นมาทำอาหารนะคะปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติแบบนี้จนหมดอายุขัยของเขาไปเอง นี่ก็จะปลูกมะพร้าวนะคะมะพร้าวโอบเอ่อ สระนะคะเป็นสระเล็กๆนะคะอันนี้อันนี้เป็นเป็นมะพร้าวนะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะ คือเราใจให้มะพร้าวโน้มไปแบบนี้นะคะเราไม่ได้ปลูกให้ต้นตรงแต่เราปลูกเอียงนะคะตอนที่เราลงหลุมเนี่ยเราจะเอามะพร้าวเอ่อนอนนะคะเอียงพอพอเขาโตมาเขาก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่คือวิธีปลูกมะพร้าวที่ให้เอ่อต้นเขาโค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะได้นั่งเล่นได้นะคะนั่งเล่นได้ ไทเกอร์กับไลออนก็มีความสุข แม่อ้อยก็เปิดเพจให้นะคะเปิดเพจให้น้องไลออนกับไทเกอร์นะคะเป็นชื่อเพจว่า Tiger and Lion นะคะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ช่วยติดตามน้องด้วยนะคะ เป็นเพจใหม่ค่ะเป็นเพจใหม่ตอนนี้มีผู้ติดตามหกสิบคนแล้ว พี่ๆ เอฟ ซี อย่าลืมตามผมมารับชมผมด้วยนะคะที่เพจ Tiger and Lion ครับ เริ่มรอแล้ว อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบายครับอ่ะบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวแม่ออยจะไปทำงานก่อนนะทำงานก่อนแล้วหนูก็ต้องกลับไปอยู่กับทวดรู้ไหมลูกทิ้งทวดเดี๋ยวทวดหาเด้อ พี่แดงพี่แดงสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นพี่ใหญ่ครับ โอ้ ผมเป็นพี่ใหญ่ ผมเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องๆเนี่ยผมเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องๆครับ ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ ผมชอบขายกล้วยเนี่ยผมชอบขายกล้วยครับใช่ไหมโอ้ใช่นะใช่นะโอ้หนูชอบขายกล้วยไหมชอบไหมชอบขายของขายสอนดิกหรือเปล่า ดิกสอนหนูหรือเปล่า หืม หืมดิกสอนหนูหรือเปล่าว่าไงว่าไงไทเกอร์ หืม หืม อ่ะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี love love จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบายเออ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  โอ้ยจักรจี จักรจีแม่